ดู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 กระโดดดิโอ้ นี่ครับ เห็นไหม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะ พบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ย ผมขึ้นมาอ่างเก็บน้ำ แถวบ้านอีกแล้วนะครับมา ดักปลาซิวไว้ ห้ากระบอกครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่จะมาเก็บกู้เนาะวิธีการดักก็เคยทำให้ดูไปในในหลายๆคลิปแล้วนะครับก็วันนี้ไปเก็บกู้เลยแล้วกันครับว่าห้ากระบอกเนี่ยจะได้ปลาซิวสักเท่าไหร่เนาะ ตามไปดูไปชมกันครับ ก็ พาไป ตรงฝาย ล้างหน้าล้างตาเนาะ สดชื่นขึ้นแล้วนะครับก็ ดื่มน้ำดื่มท่ากินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้วก็มา กู้กระบอกดักปลาซิวของเรากันนะครับนู่น ตัวเป็นหมายตัวหมายเป็นอ่างเก็บน้ำนะ นี่ครับสวยงามฮะ น้ำเขียว สวยใสมากๆครับนู่น โอ้เงียบสงบเนาะ กับบรรยากาศภูเขานู่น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  <laughs> ถ้าข้ามภูเขา ลูกนี้ไปอีกหลายๆลูกนะก็จะเป็น ชายแดนฝั่งประเทศอ่ากัมพูชาแล้วนะครับนู่น บ้านผมอยู่ติดเขาเลยนะ <laughs> อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับสวิงกับกระป๋อง อ่า มาเริ่มกันนะ หากินกันครับอันนี้ ดักปลาซิว นี่นะครับ โอ้พอดีวันนี้เนี่ยผมดักแค่สักประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะฮะ ยังเป็นๆล้วนๆเลย นี่ฮะ ปลาซิวพื้นบ้านนะ กระบอกแรกนะครับ <laughs> ถ้าดักปล่อยไว้นานเนี่ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปนู่นอ่ะปลามันจะตายเนาะเพราะว่าลมที่เราเป่าเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แต่ว่าถ้าสักประมาณเนี่ยไม่เกินชั่วโมงเนี่ยจะไม่ตายฮะเป็นๆสดๆเลยนี่ อ่ะ มาเทให้เห็นกันจะๆเลยนะ โอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด นี่ครับเห็นไหม โอ้ยังเป็นๆเลยฮะ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวตักน้ำหน่อย ใส่น้ำไปสักหน่อยครับก็เดี๋ยว ตัวไหนที่มันใหญ่ พอสมควรเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปทำเหยื่อปักปิดปลาช่อนกันได้นะครับก็ ปลาซิวนี่ก็ใช้ทำเหยื่อได้นะ ดูลูกนี้นะครับ จุดที่ดักก็เป็นจุดเดิมๆซ้ำๆนะ ตรงไหนที่ปลาซิวมันอยู่ก็จะดักอยู่ตรงนั้นนะครับ เปิบเปิบเปิบ นี่ นี่ครับ พามาเล่นน้ำดักปลานะ โอ้ถุงนี้เข้าเยอะมากๆครับ <laughs> ตั้งกล้องถ่ายด้วยนะไม่รู้ว่ามุมถูกหรือมุมผิดนะเห็นเห็นครบไหมฮะ นี่ ดูนะครับ โอ้ นี่ฮะ นี่ โอ้ยยังดิ้นดึงดังดึงดังเลยครับ จุดต่อไปครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีป่ะ เรายังไม่มีกล้องถ่ายใต้น้ำพวกโกโปรเนาะ <laughs> ใช้แต่โทรศัพท์มือถือนะครับก็ ถ้าจับภาพใต้น้ำได้จะสวยมากๆนะ นี่ฮะดู นี่อะครับ อย่า ถอดให้ดูเลยเนี่ยดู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 กระโดดดิโอ้ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมันลอยเป็นลูกโป่งให้ดูตรงนี้ นี่ครับผม เห็นไหม ดู นี่ครับ อือหือ เยอะมากๆฮะ นี่ครับผม เห็นไหม เต็มไปหมดเลยฮะ แถม ตัวยังเป็นๆสดๆดิ้นดึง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 เลย นี่ครับ เห็นไหม โอ้ย กระโดดก็มีนะ สามลูกแล้วนะครับ นี่ ลูกที่สี่อยู่ตรงโน้นนะ ในบึงบอน ที่เห็นเขียวๆใบใหญ่ๆนั่นเป็นบอนนะครับบอนคัน อึ๊บอ้าวนี่ครับ ยิบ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 เต็มเลยนะ ดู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  โอ้ดิ้นเต็มเลยครับ นี่อ่ะ ดูสิครับ นี่ เต็มถุงอีกแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> เอามาวางแผลให้ดูนะโอ้โหดูเยอะมากๆนี่ ดู โอ้เยอะอีกแล้วครับ โอ้ย ต่อไปลูกสุดท้ายครับ จุดนู้น โอ้โห ลูกสุดท้ายน่าจะเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ โอ้ นี่ ดักปลาซิวด้วยกระบอกนะครับ อืมแจ๋วครับ ก็เทครบห้า ลูกห้ากระบอกแล้วนะครับนี่ วันนี้ได้ราวๆสักสองกิโลนะปลาซิวครับ ปลาซิวพื้นบ้านเนี่ยตัวไม่ใหญ่นะกำลังเลยครับจะต้มจะทอดจะแกงได้หมดเลย ก็เดี๋ยวผม จะเอาไปทำเมนูอะไรให้ชมกันวันนี้เนี่ยก็ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ จากปลาซิวที่ไปดักมานะครับนี่ก็แบ่งมา ทำกับข้าว มื้อหนึ่งก็วันนี้จะเป็นเมนู แกงส้มมะอึกปลาซิวแล้วกันนะครับวันนี้เราจะ ส้มเปรี้ยวด้วยลูกมะอึกเลยนี่ทางตราดนี่นิยมมากนะครับกับการ ใช้แกงส้มหรือตำน้ำพริกเกลือน้ำพริกอะไรแบบนี้เนาะ กับปลาซิวสดๆนะครับ นี่ลูกมันเป็นแบบนี้นะ ที่ไหนเรียกว่าอะไรกันบ้างฮะ <laughs> บอกหน่อยอีกแล้วนะ ทางตราดเนี่ยชื่อมันชื่อว่าลูกมะอึกเลยนะครับมันจะต้นคล้ายๆเป็นแบบ มะเขือแหละมันก็คือน่าจะเป็นมะเขือชนิดหนึ่งแหละเนาะ แต่ว่าทาง ภาคกลางเรียกว่าอะไรภาคเหนือเรียกว่าอะไรมีไหมแล้วก็อีสานเรียกว่าอะไรครับนี่ ภาคใต้ด้วยนะครับใครอยู่ภาคไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างเนาะพอดีก็อยากรู้อยากจำชื่อไว้ด้วยนะ แต่ตราดเรียกว่ามะอึกครับ <laughs> แม่จะขูดขนขนออกนะ แล้วก็จะ ฝานเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วก็ละลายน้ำพริกแกงส้มลงไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเริ่มกันฮะ ก็เตาเตรียมพร้อมครับนู่น <laughs> วันนี้ก็จะมาแกงส้มกันอยู่บ้านแม่นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ ไฟลุกดีแล้วก็ ตั้งน้ำแกงส้มครับ ไม่ อ่า เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือดครับ ฝาไม่อยู่ฮะ <laughs> อ่าครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ แม่ก็จะเริ่ม แกงส้มแล้วนะอ่ะ น้ำเดือดพร่านเลยนะครับ ใส่ปลาซิวไปเลย ปลาซิวนี่ตัวมันไม่ใหญ่นะใส่ทั้งตัวเลยนะครับที่บ้านจะไม่บีบขี้ออกเนาะ อ่า จากนั้นก็รอให้เดือดปลาสุกอีกรอบครับ นี่ครับผม โอ้เดือดช่าแล้วครับ จากนั้นจะมาเริ่มปรุงรสนะ โอ้ยหอมแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้ปรุงรสนะ แกงส้มแบบนี้ก็จะเป็นแกงส้มพื้นบ้านเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกินด้วยซ้ำเนาะแกงส้มมะอึกกับปลาซิวเนี่ยนะ <laughs> มันได้อารมณ์ความเป็นพื้นบ้านจริงๆนะครับ แม่ก็จะตักฟองๆออกนะ งานละเอียดครับ ช้อนฟองออก พอมันเดือดจนสุกแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องรีบยกก็ได้นะครับ ให้มันเดือดไปเรื่อยๆยิ่งเดือดนานกั้งยิ่งเปื่อยยิ่งดีนะครับ เริ่มปรุงรสฮะ แม่ใส่ รสดี ตามด้วยน้ำตาลนะ อ่า แล้วก็ น้ำปลา อืม โอ้พอปรุงรสแล้วเนี่ยหอมมากๆครับ สุดๆเลยน่ากินมากๆนั้นแม่ก็จะชิมนะ ยังไง
อืม
ใช้ได้แล้วนะ อ่ะ
อร่อย
อร่อยแล้วเนาะเรียบร้อยนะครับ แกงส้มปลาซิวมะอึกครับผมอ่า ตักใส่ชามไปชิมกันฮะ อืม นี่ครับ โอ้น่ากินมากๆแกงส้มก็ต้องคู่กับนี่ครับ ปลาเค็มทอดนะอ่า นี่ฮะ เดี๋ยวกินข้าวเย็นด้วยกันเลยครับตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงห้าโมงแล้วนะ มาชิมกันนะครับ แม่ก็จัดก่อนเลยนะเอา ชิมไปแล้วนี่ตะกี้เนี่ย <laughs> เสียดายยัง
ใช้ได้แล้วค่ะ
อ่า ไหนลองปลาหน่อยแม่ ปลากับมะอึกอะพร้อมกันเลยอ่ะ อ่า นี่นะ มะอึกนี่ก็ให้ความเปรี้ยวนะครับแต่ดูแม่ชิม ปลาซิวนี่กินได้ทั้งตัวเลย โทรศัพท์เข้าครับ <laughs> อ่ะเป็นไงครับ ใช้ได้นะ
อร่อย
อร่อยนะอืมมื้อเย็นของผมกับแม่นะแกงส้มปลาซิวมะอึก ปลาเค็มทอดนะครับแล้วก็น้ำพริกไข่ปูแล้วก็แตงกวาเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมมาชิมให้ดูบ้างครับ มาชิมให้ดูนะ น้ำต้มนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่น้ำต้ม น้ำแกงส้ม โอ้ อืม อร่อยครับ อืม กินคู่กับ แกงส้มเนี่ยที่ เครื่องเคียงที่เข้ากันที่สุดก็คือปลาเค็มทอดนะครับอืม อืม ผมเนี่ยชอบมากนะแกงส้มมะอึกเนี่ยครับ มากล้องขึ้นมาครับมา ตรงยังแม่
ตรง
พ้นหัวแล้วนะอ่ะได้ยัง
ได้
อ่ะได้นะ <laughs> นี่ครับ อืม สดชื่นครับ มาครับกินข้าวด้วยกัน ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้ต้องพอแล้วฮะแม่มือสั่นละ <laughs> โอเคสวัสดีครับ